สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องทาง YouTube ของเรานะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่หรือว่าคู่ครองนะคะ ที่แท้จริงของเราเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานหน้าไพ่นะคะ ให้เลือกทั้งหมดสาม deck นะคะ เริ่มจาก deck ที่หนึ่งจะเป็น deck ของ Arcanum นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ deck ที่สอง The Rider Tarot นะ รวมถึง deck ที่สาม Witches Tarot นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือก deck ที่ดึงดูดใจเรานะคะ เนื้อคู่ของเราเป็นเช่นไรนะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สองและ deck ที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ deck ที่หนึ่งเป็นกองการ์ดแรกนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะเนาะหน้าตาพลังงานหน้าไพ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเนาะขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนาะฟังเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่ของเราเนาะขอดู energy นะคะ คู่ครองของเราเป็นเช่นไรนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบแรก Strength แล้วก็ไพ่ของสามเหรียญ แม่หมอคิดว่าคู่ครองของเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะ ต่างชาติต่างศาสนา หรืออยู่ไกลกันคนละจังหวัดนะคะเพื่อนๆนะ ไพ่สภาวะของ Seven of Swords เจ็ดดาบ แล้วก็ Queen of Swords หนึ่งดาบนะคะนะ ต้องบอกว่า สถานการณ์คู่ครองของเพื่อนๆเด็กนี้นะคะนะ คุณอาจจะนะบางท่านนะคะเป็นโสดมาเนิ่นนานนะมีคู่ครองยากหรือเป็นคนที่กำลังมองหานะคะ มองหาคนที่นะสามารถ ปรับจูนหรือสามารถนะ ไปด้วยกันกับเราได้ในระยะยาวๆนะค่อนข้างเป็นคนที่ การมีคู่ครองเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเลือกนะคะแล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์ตัวตนของคู่ครองเพื่อนเด็กนี้หนึ่งเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างดุดันสักนิดนึงหรือว่าไม่ค่อยเอ่อเกรงใจใครหรือมันมีความดื้อนะคะมันมีความที่เป็นคนรักอิสระนะเป็นตัวของ ตัวเองนะคะ แล้วก็ทีนี้การที่เราจะ สามารถพิชิตใจเขานะค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสพอสมควรนะ เป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครควบคุมส่วนหนึ่งนะ ไพ่ของสเต็งคือไพ่ของเจ้าสิงโตนะคะ ที่มีหญิงสาวหรือนางฟ้าผู้สวยสดงดงามเนี่ยนะคอยปลอบประโลมเพื่อให้เจ้าสิงโตเนี่ยมันอยู่ในอาการที่เชื่องนะ เพราะว่า สิงโตตัวนี้ก็คือ ราชาของราชสีห์นะคะเนาะผู้ที่ มีความเขาเรียกว่าไม่ยอมใครเนาะเเป็นเจ้าป่านะคะประมาณนี้เนาะแล้วเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การติดต่อสื่อสารนะการค้าขายระหว่างประเทศหรือในประเทศก็ได้ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะ หรืองานในระบบออนไลน์ หรือคุณกับเขาเนี่ยเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะคู่ครองของคุณนะติดต่อสื่อสารกันทางโลกโซเชียลทาง แล้วก็ทางด้านความคิดของเขาเนี่ยบางครั้งเจอกันครั้งแรก เรารู้สึกว่าเหมือนเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะนะไพ่ เจ็ดดาบเนี่ยนะคะคือบางทีเนี่ยเขาอาจจะแสดงตัวตนของเขาไม่หมด คนคนนี้เป็นคนตรงๆนะบางครั้งนะคะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะแล้วเป็นคนฉลาดมีเซนส์ดีนะคะเพื่อนเนาะ เขาดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะนะ energy คู่ครองของคุณนะคะเป็นเช่นไรสำหรับเพื่อนๆนะที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะ energy คู่ครองของคุณเป็นเช่นไรนะคะ The Hermit ตามด้วย Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า Two of Cups สองถ้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ Page of Pentacles หนึ่งเหรียญ อารมณ์คู่ครองของคุณเนี่ยนะคะเนาะจริงๆคนคนนี้เป็นคนเข้าถึงยาก นะคู่ครองของเพื่อนเด็กที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือบางท่านเนี่ยคู่ครองของคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะ นะคะความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าครีเอทีฟหรือว่า เป็นนักประพันธ์นะชอบแนวบทกลบทกวีนะคะ เป็นคนที่ ชอบศิลปะบางทีนักศิลปะเนี่ยเขาจะต้องมีโลกส่วนตัวหรือมีแนวคิดที่มัน ไม่ค่อยจะข้องเกี่ยวกับใครเพื่อที่จะคิดผลงานสร้างสรรค์ผลงานนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อีกในหนึ่งอาจจะเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยพูดนะคะนิ่งๆเงียบๆเนาะดังนั้นเราก็จะค่อนข้างดูใจเขายากแต่ข้อดีของคนคนนี้คือเขามีส่วนที่เป็นผู้ใจบุญนะคะฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมะบางครั้งก็มีการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิร่วมด้วยนะคะคนคนนี้เนาะแล้วก็สถานการณ์นี้ต้องบอกว่า คนคนนี้ เขาจะเป็นประเภทที่ว่า ถ้าถ้าคุณเจอกันครั้งแรกนะถ้ายังไม่รู้จักกันเลยหรือยังไม่เคยติดต่อสื่อสารกันเลยแล้วมาเจอ เอ่อเจอตัวเป็นๆเนี่ยเขาเรียกว่า เจอปุ๊บ spark ปั๊บนะคะนะมองตาแล้วรู้ใจไพ่ของสองถ้วยนะมันจะเกิดการสร้างสัมพันธไมตรีที่รวดเร็วหรือรักกันอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าเขาสร้างสรรค์ให้คุณเนี่ยมาเป็นคู่ครองของกันและกันและดวงชะตาของคุณกับคนคนนี้บางครั้งอาจจะมีการที่นะได้สร้างอะไรร่วมกันหรือมีโครงงานนะคะหรือมีแผนที่จะทำธุรกิจด้วยกันนะวางแผนทำโน่นทำนี่แล้วเกิดผลสำเร็จเกิดผลที่ดีในระยะยาวๆนะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นะอารมณ์เขาค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะเพื่อนๆเนาะอ่อนไหวนะคะอ่อนแออ่อนโยนอยู่ด้วยแล้วโรแมนติกนะคะนะเนื้อคู่หรือคู่ครองของคุณจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะที่โดดเด่นนะเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำเอ่อมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรและเป็นชาวธาตุลมได้ด้วยนะคะเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วเขาก็นะบางครั้งเนี่ยการคบกันรู้จักกันนะมันต้องเปิดใจด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะมีอะไรที่ยังพูดให้เราฟังไม่หมดนะคะแล้วคุณกับเขาเนี่ยมาสานสัมพันธ์กันโดยที่นะยังเรียนรู้กันน้อยแต่ว่ามันเกิด spark กันรวดเร็วนะคะข้อความที่เขาอยากจะนะสื่อสารกับคุณเพิ่มเติมดูข้อความนะคะผ่านจากกราฟที่แม่หมอจะทำขึ้นนะคะผ่านจากกราฟนะกราฟข้อความที่แม่หมอจะทำขึ้นนะคะเพื่อนๆฝนตกทางนี้หนาวถึงคนทางโน้นนะคะน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะหายจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายจากใจถ้าคนคนนี้นะคะคุณติดต่อสื่อสารหรือสานสัมพันธ์แล้วนะอาจจะเป็นคนไกลล่ะคนที่ไม่ได้เจอกันทุกวันนะแล้วก็เขาเนี่ยนะอาจจะไม่เห็นคุณโพสต์ผ่านโลกโซเชียลหรืออะไรก็ได้ถ้าเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารกันทางโลกโซเชียลนะแต่คุณไม่เคยหายจากใจเขานะคะเพื่อนๆเนอะฉันมีค่าแค่ไหนในสายตาเธอนะคำถามที่เขาอยากรู้นะถ้าเป็นคนที่เคยติดต่อสื่อสารกันแล้วห่างหายกันไปแล้วนิ่งเงียบด้วยความที่เนาะบางครั้งมันจูนเข้าหากันไม่ได้นะเขาบอกว่าคุณเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยมีค่าแค่ไหนในสายตาคุณนะคะหรือบางทีเนี่ยการที่ถ้าเป็นคู่ที่เคยติดต่อสื่อสารกันแล้วมีปัญหาเนี่ยความนิ่งเงียบนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงไม่ใช่ว่าเขาไม่แอบส่องแอบมองไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะคะอย่างนั้นเนี่ยฝนตกทางนี้จะหนาวถึงคนที่อยู่ทางโน้นได้ยังไงอะนะนี่คือคำถามนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะขอให้คุณสมหวังในเรื่องคู่ครองขอให้คนรักคู่ครองของคุณนะคะหากเป็นคู่ที่ขาดการติดต่อสื่อสารก็ขอให้กลับมาคืนดีกันเร็วไวนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกับเด็กที่สองต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก deck ที่สองนะคะนะหน้าไพ่นะก็จะมีลวดลายแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะคู่ครองของคุณเป็นเช่นไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก deck นี้ คุณได้ไพ่ของ The Lover ตามด้วยไพ่ของ King of Swords ราชาผู้ถือดาบ แล้วก็ไพ่ของสองถ้วยนะคะ Two of Cups แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ ต้องบอกว่า Energy คู่ครองของคุณนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเนี่ยมีสัญชาตญาณนะที่มีความผูกพันกันในอดีตชาติ หรือเคยเป็นคนรักเคยเป็นคู่ครองกันมาก่อนนะคะ เจอปุ๊บเขาเรียกว่าถูกตาต้องใจนะคะ The Lover แต่ว่ามันมีข้อคิดอย่างหนึ่ง การที่คุณจะถูกตาต้องใจนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญระหว่างเขาและคุณนะ คู่ครองของคุณอาจจะผ่านการมีครอบครัว เป็นคนที่นะคะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักนะ แต่กว่าจะมาเป็นคู่ครองของคุณที่แท้จริงนะ มันผ่านแบบทดสอบมามากพอสมควรนะคะ ไพ่ของคนคู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกัน เจอกันแล้วรู้สึกว่ามันผูกพันนะ ความรักของชายและหญิงนะคะ ต้องบอกว่าเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรม ทนายความศาลยุติธรรมต่างๆนะคะ ราชาผู้ถือดาบเป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ สามารถควบคุมนะ สามารถมีลูกน้องนะคะ บางครั้งภายนอกอาจจะดูเคร่งขรึม แต่ความเคร่งขรึมของเขาอยู่กับอำนาจวาสนานะคะ แล้วก็ดวงชะตาของคนผู้นี้นะคะ เป็นคนที่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้นะ ระดับขั้นต่ำสุด หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเพาะปลูกด้วย สามารถทำงานอาชีพเกษตรกรรมได้ผลดี เขาเรียกว่าหว่านพืชแล้วได้ผลกำไรที่ดี เป็นคนขยันนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่าดวงชะตาของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในเร็วๆนี้ ถ้าเป็นคู่ครองที่ยังไม่เจอนะ เจอปุ๊บแล้วมันเหมือน spark กันทันที เพราะมันมี sense บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วนะ เพราะมันมีความผูกพันตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะเนาะ ขอดูพลังงานต่อไปนะคะ Energy คู่ครองของคุณเป็นเช่นไรนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับไพ่ของ Temperance เกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ของ Strength และไพ่ของ อัศวินผู้ถือดาบ ตามด้วย Page of Pentacles เด็กหนุ่มผู้ถือเหรียญต้องบอกว่านะดวงชะตาความรักของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง คุณจะถูกปรับสมดุลนะคะอะไรที่ เอ่อเป็นน้ำ นะเอ่อเมื่อมันมีไฟเข้ามามันเกิดการคลุกรุ่นที่มันเกิดร้อนเกิดหนาวทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกปรับให้มันอยู่สภาพแบบ เหมาะสมนะคะเหล่าบรรดานางฟ้าในลงมาเยียวยาไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงทิศทางเยียวยาที่ดีขึ้นเนาะคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางแล้วเจอกันก็ได้นะคะคนคนนี้บางครั้งถ้าเราเจอเราเราต้องใช้ความอ่อนโยนเท่านั้นที่เข้าไปปลอบประโลมเขาเพราะเขาเป็นคนแข็งกร้าวบางครั้งเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวสมัยเด็กทำให้ต้องเป็นคนแข็งแข็งดูแลตนเองเข้มแข็งอดทนกล้าคิดกล้าตัดสินใจหรือด้วยหน้าที่การงานของเขาเป็นคนที่ยากต่อการควบคุมแต่ว่าด้วยความน่ารักความสดใสนะความเอาใจใส่ดูแลของคุณจะผ่านแบบทดสอบแล้วก็ชนะใจเขาในที่สุดนะคะคนคนนี้นะเขาจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณนะโดยที่คุณรู้จักนะคะ จากเพื่อนหรือจากคนที่นะคุณเคยสานสัมพันธ์ในเรื่องของพลังงาน ในระบบออนไลน์นะคะรู้จักกันผ่านโลกโซเชียลก็ได้เนาะมันมีความหัวดื้อมันมีความ เอ่อ เอาแต่ใจบ้างนะคะด้วยอารมณ์นะแต่จริงๆเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้ในความสัมพันธ์นะคะคู่ครองของคุณนะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเนาะหรือว่าชาวธาตุลมนะคะรวมถึงชาวธาตุดินได้ด้วยนะคะธาตุลมก็เมถุนตุลกุมธาตุดินก็พฤษภกันมังกรนะคะเนาะสำหรับคู่ครองของคุณนะขอดูข้อความเพิ่มเติมนะคะเขามีข้อความอะไรอยากจะสื่อสาร ผ่านจากการ์ดนะคะที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะข้อความนี้ ยิ่งนานยิ่งรักเธอนะถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยติดต่อสื่อสารยังไม่เคยเจอเจอนะเขาบอกว่ายิ่งคุยยิ่งคบนะคะการที่ได้พูดคุยกันโดยที่ยังไม่มาเจอตัวเป็นๆหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะคะเขาบอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรัก บุคลิกท่าทางหรือนิสัยใจคอของคุณที่แสดงออกนะคะเนาะ และใบนี้รักแท้มีแค่ครั้งเดียวนะคะดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าคนคนนี้นะคนที่เป็นคู่ครองที่แท้จริงของคุณถ้าเขาเจอเจอเขาเลือกคุณเขาก็จะไม่ไปมองใครอีกเพราะรักแท้ของเขาจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบนี้หายจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายจากใจนะถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะคนคนนี้ถ้าได้กลับมานะเขาบอกว่า คุณเนี่ยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับเขาหายจากการมองเห็นเขาจากโลกออนไลน์โลกโซเชียลแต่คุณไม่เคยหายจากใจเขานี่คือนะคะข้อความที่เขาสื่อสารนะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนี้นะขอให้เนื้อคู่คู่ครองของคุณนะคะ สมหวังในความรักนะแล้วเจอคนที่ใช่โดยเร็ววันนะคะบ๊ายบายนะคะพบกับเด็กที่สามต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามนะคะเนาะหน้าตาของไพ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขออนุญาตนะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะคู่ครองที่แท้จริงของคุณเป็นเช่นไรนะเอ่อขอดู energy คู่ครองของเพื่อนๆหน่อยนะคะที่เลือกเด็กที่สามนะ ไพ่ของ The Hierophant ตามด้วย Page of Pentacles แล้วก็ไพ่ของ Six of Wands Ace of Swords หนึ่งดาบนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องบอกว่า Energy คู่ครองของเพื่อนๆเด็กนี้นะ คู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในระดับสูงๆนะคะนะ งานข้าราชการครูบาอาจารย์นะคะหรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับ ที่ต้องคอยสั่งสอนผู้อื่นพระสังฆราชองค์กรของพุทธศาสนานะคะ งานที่คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำนะคะเป็นผู้อย่างรู้นะคนคนนี้เขาอาจจะมองดูช้านะคะเพื่อนๆเนาะเวลาเราคบการคิดการตัดสินใจค่อนข้างที่จะ ละเมียดละไมรอบคอบไปหมดนะคะ หรือว่าดูด้วยตัวตนของเขาเนี่ยมองเหมือนคนมัธยัสถ์อดออมแต่ว่าการมัธยัสถ์อดออมของเขาเพื่อเป็นการสร้างฐานะ อืมช้าๆได้พาเล่มงามนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เป็นคนฐานะดีการงานการเงินดีนะคะเพื่อนๆและคุณอาจจะมีโอกาสเจอกันโดยผ่านทางการเดินทางนะการท่องเที่ยวนะคะหรือผ่านการติดต่อสื่อสารจากโลกออนไลน์เนาะความสำเร็จครั้งนี้อาจจะดูช้าอาจจะดูยากอาจจะดูเหนื่อย นะ มันดูเหมือนไม่สมหวังแล้วค่ะแม่หมอสู้ระดับเหิดขึ้นคอแต่ที่จริงแล้วใช่สมหวังนะคะคนคนนี้นะเพราะเขาค่อนข้างเป็นคนที่เลือกคนยากเพื่อนๆนะคะของดีนะมันอาจจะมาช้าแต่ชัวร์นะคะเพื่อนๆเนาะเขาดู energy ต่อไปคู่ครองของคุณนะคะเป็นเช่นไรนะ energy ต่อไปนะคะคู่ครองของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ของสามเหรียญ แล้วก็เจ็ดดาบ ห้าไม้เท้านะคะเพื่อนๆ ตามด้วย ชัดดาวไซด์ เอ่อมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นเพื่อนๆเนาะชัดดาวไซด์นะคะภาพของหญิงสาวตกใจนะคะมันเหมือนว่าสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะได้มันจะได้มานะแต่ว่าการได้มานะมันจะได้ตรงๆไม่ได้เพื่อนๆมันต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายบ้างไพ่เจ็ดดาบนะเขาบอกว่าคุณต้องไฟคุณต้องฟาดฟันคุณต้องต่อสู้นั่นแหละที่แม่หมอบอกนะกว่าจะได้มาระดับเหิดขึ้นคอนะเข็นครกขึ้นภูเขาเหนื่อยมากๆยอมแพ้แล้วค่ะแม่หมอนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะสามเหรียญต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนามีเรื่องของระยะทางปัญหาการเดินทางปัญหาการติดต่อสื่อสารได้กว่าจะมาเจอกันกว่าจะได้มาสานสัมพันธ์มันค่อนข้างเหนื่อยหนักนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาหาคุณนะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับคุณเขาอาจจะทำงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายการเดินทางในประเทศต่างประเทศได้ด้วยนะคะแต่เป็นคนที่ฐานะดีมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมและชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนีที่โดดเด่นนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะแม่หมอขอดูซิว่าข้อความใดที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณเพิ่มเติมนะคะคู่ครองของคุณคนคนนี้นะ บางท่านบอกว่าไม่รอแล้วค่ะแม่หมอ มันไม่ไหวเนาะรอนานแล้วเนาะหันหน้าพึ่งธรรมะนะคะหรือ เอ่ออยากจะบวชไปเลยไม่สึกนะคะเนาะดูข้อความเพิ่มเติมนะ คุณได้ไพ่ของยิ่งนานยิ่งรักเธอนะการที่คุณคบกันคุยกันนะคะเอ่อเขาบอกว่ายิ่งเห็นคุณโพสต์หรือทำอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมเนี่ยนะถ้าเขามองเห็นได้เนี่ยทำให้เขาและเธอยิ่งรักกันนะคะ นะหายจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากใจถ้ามีประเด็นมีปัญหากันอยู่เขาไม่เคยลืมเลือนคุณเลยนะคะเพื่อนๆเนาะหายจากการมองเห็นแต่ไม่หายจากใจเขาคือคุณเนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจเขานั่นแหละ ปาฏิหาริย์แห่งรักแน่นอนที่สุดจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะสิ่งที่เราไม่คาดคิดคาดฝันคุณจะได้ครอบครองสิ่งนั้นดีใจด้วยนะคะคนที่เป็นคู่ครองของคุณนะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ